สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในแมปผจญภัย
ใช่ เราตัด
เอาชีวิตรอด ผมมีสิ่งนี้ด้วยต้องการหรือเปล่า
ข้าวโพด ไปสร้างบ้านกัน
เกิดมามีอาหารเลยเนี่ย ดูดิ มีฟอง มีเนื้อหมูอะ
มีดาวไหม
มี แล้วก็มี น้ำหมูเลือด โอ้เลือด คุณจำได้ป่ะตอนนั้นที่คุณปรับมันกินของเราอะ
อ๋อใช่
คุณสามารถยืมอุปกรณ์ของเราได้
เราไปสร้างบ้านกันที่ไหนดีอะ
ที่ไหนก็ได้
ที่นี่ไหม
แล้วก่อนแล้วก่อน แต่ว่าห้ามใกล้จุดเกิดนะห้ามใกล้ใกล้จุดเกิด
ทำไมอะ เดี๋ยวเรามารอตรงนี้แล้วกันนะ อืมริมน้ำดีไหม
ไม่ดีเลย
ทำไมอะ
โอ้ my god มีปืนตัวมีปืนแบบ
ไม่เอานะปืนมันทำลายล้าง
กระสุนกระสุนปืนอย่างเดียวอะ ที่ที่มันไม่ใช่ปืนจรวดอะ เอาไหมที่มันไม่ใช่ปืนจรวดอะ
โอเคได้ได้
ผมมีตลับเกกลบ
งั้นเดี๋ยวเราสร้างบ้านก่อนตัดต้นไม้
อืม อืมอืมนาย ผมมีที่ตัดไม้ที่คุณจะเป็นอาชีพ
แย่เลยดี
คุณจะเป็นอาชีพทำอะไร
เป็นอาชีพไม่มีเราเป็นคนไม่มีอาชีพ
ปลูกผักได้นะ มีมีพลั่วมีพลั่วโอ้ยหิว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 
ได้ เราสร้างบ้านกันเถอะ
กดดาวกดดาวเรามีดาวนะตรงตัวคุณ
มีดาวอยู่แล้ว
มีมือเครื่องคุมแป้งไข่ประเทศด้วยใช้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน
ไม่ค่อยมีไม้เลยมีแต่ใบไม้อะ
อืมใช่ ไปเก็บบล็อกไม้ห้าสิบหรอผมเก็บได้ห้าสิบ
ตัด ไม่จริง
อ้าวไม่ผมเก็บได้สามสิบแปดแต่เขาบอกว่าห้าสิบ ห้าสิบแปดไม่รู้ดูไม่ออก คุณเป็นอาชีพปลูกผักหรือตัดไม้หรือขุดหิน
มีอาชีพเป็นคนธรรมดา
หรือ ที่เราผมมีอุปกรณ์อันเดียวใช้ว่าวลีเจอร์ในเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นชาวบ้าน
คุณครับคุณครับผมขออาหารหน่อยครับ
มีไก่สามน่อง
ตอนแรกจะมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ เออจะเป็นแล้ว
เร็วรีบสร้างบ้านเร็ว สร้างบ้านตรงนี้นะ
ตรงนี้เหรอ
โอเคไหม อืม
อ๋อได้ ผมขอเก็บไอ้อันนั้นเกินเผื่อเผื่อเราทำเป็นเชือกขี้เกียจทำปะ เกียจทำมันได มาเลย
โอเค
อ้อมสร้าง ผมจะเอาอาวุธติดตัวตรงนี้ด้วย
โอ้ยหมาป่า โอเค
ฉันจะทำตรงนี้ เฮ้ย เผลอทุบหน้ากระตุดเต็นนะ เฮ้ย คิดจะวางก็วางไม่ได้เผลอมันตีคุณเลือดไม่ลดว้าจะเบื่อแล้ว เฮ้ยคุณมีคุณมีไม้ไหม
อืม มีมีห้าอันเอาปะ
ผมไม่มีไม้เลยเพราะผมครับไอ้นั่นหมดแล้ว
อ่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็ว
จะเอาประตู เอ้า คุณเป็นนักจัดการนะ คือมีคนป่ามา มีน้ำตกอยู่ในน้ำด้วย ถ้ามีคนป่าบอกแล้วจะ
มีแล้วมีแล้ว
เห็นไหม
คนป่า
ต้องการกระจกไหม
ฉันต้องการหินอะ
ไม่ทำอะไร
ฉันจะเอามาคราฟดาบอะ
ผมเนี่ยกำลังขุดผมกำลังสร้างอยู่เข้าไปในบ้านเร็วเข้าไปในบ้านเร็ว
ได้เลย มืดมาก
กดแล้วกดดาวกดแล้วเดี๋ยวจะป้อนเราปลดให้ กดแล้ว มีเจ็ดดาวผมต้องมีหลายแล้ว
โอเค
มันปาตัวนั้นมาแล้ว อย่าใกล้มันอย่าใกล้มัน
สร้างบ้านต่อเถอะ อุ้ยฉันมีบล็อกหินแล้วไอ้ยฉันมีบล็อกอันนี้แล้วเธอให้ฉันเหรอ
ใช่ผมให้
อุ้ยขอบคุณนะ
ช่วยกันสร้างบ้านผมก็จะผมก็จะหมดเหมือนกันใกล้ใกล้หมดเหมือนกัน
ฮะ
ผมก็รู้บ้านที่เราอยู่กันอยู่แล้ว กลับบ้านกลับบ้าน มีคนเผาด้วย อย่าแอบทำทำอาหารในบ้านนะ เดี๋ยวคนป่ามันจะกระโดดมา
เออใช่
มากิน แล้วคนป่าอยู่ข้างนอก เออปิดประตู ปิด คุณจะสร้างต่อนะ ไปแค่คนป่า ไปเก็บอันนี้แป๊บ อ้าวคุณป่ามาแล้วใช่ไหมคุณป่ามาแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ my god โอ้ my god เก็บ
โหตรงนี้สูงมาก สี่ทุ่ม
เอาตลับปลาใส่มันก่อน อีกสองชั่วโมงมันก็จะเป็น อีกสองชั่วโมงมันก็จะเป็นเที่ยงคืนแล้วก็เลขหนึ่งก็คือ ตีหนึ่งทำไมผมไปไม่ได้อ่ะ
ไหนอ่ะ
มันจะปุนไอ้ตลับนั่นน่ะ โอเคได้เลยโอ้
ฉันไม่สามารถตอบบล็อกตรงนี้ได้ อ๋อขอบใจนะ คาบประตูไหม
อืมพาเถอะ
เราต้องมีโต๊ะคราฟก่อนปะ
อืม ไม้เราก็หมดด้วย
เรามีไม้
ไหน
ไม่ไม่มีอ่ะ
อันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยบล็อกเนี้ย ไม่ขอโทษ ผมจะทุบยากนะข้างในเนี้ย อีกแล้ว ถ้าถ้าเราเอาเส้นใยพืชอะ ไปทำวันนี้ที่ปีมันจะเป็นชั้นสองคงดีใช่ไหม